นายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาพร้อมด้วยนายคาร์ลอสมานูเอลจากสวนพฤกษศาสตร์จาดินโบตานิโกเนชั่นแนลประเทศคิวบาครับได้ร่วมลงนามความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู เพื่อแลกเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์และต้นไม้เพื่อการอนุรักษ์พันธุ์พืชและการวิจัย ได้แลกเปลี่ยนความรู้ในเรื่องเมล็ดพันธุ์พืชที่หายากซึ่งอยู่ภายใต้แผนการศึกษาและนันทนาการด้านสิ่งแวดล้อมและก็ให้การศึกษาด้านสิ่งแวดล้อมแก่ผู้ที่มาเยี่ยมชมและก็ผู้ที่มีส่วนร่วมในการวิจัยทางวิทยาศาสตร์และการอนุรักษ์พืชและเชื้อรา รวมทั้งสอนเรื่องสวนพฤกษศาสตร์ ในระดับมหาวิทยาลัย โดยที่สวนพฤกษศาสตร์จาดิน โบตานิกาโบตานิโกเนชั่นแนลประเทศคิวบานะครับแล้วก็สวนนงนุชพัทยาก็มีเป้าหมายร่วมกันครับในการจัดตั้งพัฒนาสวนพฤกษศาสตร์และคอลเลกชันพืชเพื่อการวิจัยและการอนุรักษ์ขณะที่สวนพฤกษศาสตร์ของประเทศคิวบานะครับก็จะส่งคณะเจ้าหน้าที่มาศึกษาดูงานด้านสวนพฤกษศาสตร์เพื่อการท่องเที่ยวและการอนุรักษ์พันธุ์พืช ที่สวนนงนุชครับ